ตรวจที่รถ
ยึดนะครับตอนนี้ร้อยเวรเอาไปตรวจที่รถของกลางครับเนื่องจากกลัวทางตำรวจนะครับ
กลัวความผิดคือป้ายทะเบียนจริงเนี่ยมีแต่เอาป้ายทะเบียนอื่นมาสวม เพื่อเข้าเขาบอกว่า
ก็บวชแม่ก็ติดเหล้า ผมผูกคอตาย ผมบอกว่าแม่จะเลือกเหล้าหรือเลือกผม เดี๋ยวที่หนึ่งแม่ติดเหล้าผม ก็
โอเคนะฮะผู้ต้องหาก็รับสารภาพนี้แล้วนะครับมีแต่ยังไงเดี๋ยวค่อยและเกี่ยวกับผู้ปกครองทั้งสองสถาบันนี้ทั้งสองแห่งนี้ว่าเราจะมีมาตรการการเหตุ600เกิดขึ้น ในที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นสถาบันเดียวกันนะสถาบันที่ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ อาวุธปืนซื้อ 4,000 คิงโคบรานี่
เรียน ช่างก่อสร้างเนี่ยก็ต้องไปสอบก็เลยเข้ามาที่วิทยาเขตของพวกนะครับ คือ ฝั่งหนึ่งเรียนช่างกลไฟฟ้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งเรียนเกี่ยวกับ
สถานการศึกษาทุกแห่งนะโดยเฉพาะช็อปต่างๆเตรียมอาวุธโดยเฉพาะอาวุธปืนคิงโคบราเนี่ยถ้าไปยิงบริการเชิงรุกทุกสถาบันนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญทางฝ่าย ปกครองและผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้ปกครองรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านสามนัดเขายิงไปนัดนึงอ่ะ พวกน้องโดนไหมมีใครโดน จากเคสไหนทั้งมาสนใจทั้งสามเคสเลย
วันชัยวันชัย ตัวนี้อ่ะ
พิเศษเดี๋ยว
เหมือนกันที่ผมทะเลาะกันนะ
ไม่รู้ว่า